ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันพฤหัส เป็นวันพฤหัสที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาดูด้านของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ ติดตามการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศ จากแหล่งข้อมูลต่างๆ จากกรมอุตุนิยมวิทยาจากสถานีอุตุนิยมวิทยาจันทบุรี และก็แหล่งข้อมูลต่างๆก็สรุปนะครับว่าในส่วนของเดือนมิถุนายนจากวันพรุ่งนี้เนี่ย ฝนก็จะตกกระจายอยู่ทั่วไปนะครับ โดยปริมาณฝนอาจจะมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างไปจนถึงกลางเดือนมิถุนายน และพอหลังจากกลางเดือนมิถุนายนเนี่ยมีโอกาสที่ฝนจะน้อยลง ผมสรุปเป็นภาพกว้างๆก่อนนะครับ คือมีโอกาสที่จะน้อยลงและและนะครับ พอไปถึงเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมอีกครึ่งเดือน มีโอกาสที่จะน้อยลงไปอีกเกิดสภาวะฝนที่ทิ้งช่วง อันนี้คือด้านของทั้งวิทยาศาสตร์และโหราศาสตร์ก็ตรงกันดังนั้นผมก็สรุปว่าเราชาวสวนเนี่ยมีเวลาเตรียมการอีกอย่างน้อยตั้งแต่กลางเดือนมิถุนาไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาจะบริหารดูแลจะจัดการจะตัดแต่งกิ่งจะทำอะไรก็ทำได้ครับ คือบางท่านฝนตกฟ้าปิดดินแฉะอย่างนี้ท่านอยากจะไปตัดแต่งก็ยังตัดกันอีก มันอาจจะเป็นผลเสียนะครับ แต่เพราะว่าเราคาดว่าเออมันไม่มีเวลาแต่ผมก็ไปติดตามดินฟ้าอากาศก็บอกได้ว่ามีเวลาครับ ตั้งแต่กลางมิถุนาเป็นต้นไปถึงกลางเดือนกรกฎาคม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรจะทำตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของการตัดแต่ง แต่เป็นเรื่องของการฟื้นฟูความสมบูรณ์หลังการเก็บเกี่ยว ซึ่งในการฟื้นฟูนั้นก็คือการให้ธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม เพื่อที่จะให้ใบเก่านั้นมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น การสร้างคุณภาพของใบจะกลายเป็นหลักที่สำคัญที่จะทำให้พืชเหล่านั้น มีภูมิต้านทาน ซึ่งในการที่เราจะดูแลฟื้นฟูสภาพต้นนะครับ ก็มีกลุ่มปัจจัยก็มีปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยทางดิน ธาตุอาหารรอง ธาตุอาหารเสริมนะครับ ส่วนกรณีเรื่องของใบอ่อนที่ออกมาเราก็ดูในเรื่องของแมลง การป้องกันเชื้อราเราก็สามารถที่จะใช้ร่วมกันได้ในครั้งเดียวกัน ทีนี้ก็มาดูในส่วนของข่าวสารด้านการตลาดนะครับ หลายท่านก็ได้รับราคาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับทุเรียนมีดสุดท้ายที่ท่านเก็บในสวน หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทก็เป็นที่ดีใจกันทุกๆท่าน แล้วก็ในส่วนของราคามังคุดเองนะครับ ก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เมื่อวานนี้ก็กลับถอยลงมาเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท คือเรื่องนี้เนี่ยเป็นไปตามปริมาณที่เข้าสู่ตลาดพอของขาดราคาก็ปรับตัวขึ้น สำหรับประเด็นสาระในส่วนของวันนี้วันพฤหัสสาระเป็นเรื่องของเงาะและประเด็นของเงาะอาจจะเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะครับ คือเนื่องมาจากในส่วนของในกลุ่มรายก็ได้มีการพูดคุยถึงประเด็นในเรื่องของเงาะ การติดผลไม่ดีปัญหาใหญ่ที่เราพบก็คือปัญหาเงาะขี้คอก ในด้านของปัญหาเงาะขี้คอกนั้นเป็นเรื่องที่เราคงจะต้องมาทำความเข้าใจ คือโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับ เงาะเป็นขี้คอกมีโอกาสเป็นไปได้แน่นอน เพียงแต่ว่าไม่ได้เป็นเสียทั้งหมด มันก็จะเป็นเฉพาะในส่วนของบางรุ่นที่ดอกบาน แล้วปัญหาใหญ่ก็คือเกิดจากกระบวนการที่เขาไม่ได้รับการผสมเกสร ทีนี้ในการที่เขาไม่ได้รับการผสมเกสรนั้น เราต้องย้อนกลับไปดูว่าเพราะสาเหตุอะไร สาเหตุแรก ก็คือเรื่องของเกสรตัวผู้ไม่มี คือถ้าเราจะหวังว่าเราจะใช้เกสรตัวผู้ในดอกของเงาะ ในดอกเดียวกันมันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะอะไร เพราะว่าในสภาวะธรรมชาติเกสรตัวผู้จะเหี่ยวแห้งและร่วงหล่น ก่อนที่ตัวเมียจะมาเปิดทำการรับผสมเกสร ตัวเมียรับทำการผสมเกสรเมื่อไหร่ก็ตั้งแต่ช่วงประมาณ เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงโดยประมาณอาจจะแค่สิบ สิบเอ็ดโมงเสร็จๆอันนี้คือประเด็นที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นดอกตัวผู้ในตัวเงาะเองจึงไม่สามารถที่จะมาผสมได้ ประการที่สอง เราต้องเข้าใจนะครับว่าในสภาวะเงาะเนี่ยเป็นไม้ผลเมืองร้อนชื้น ถ้าความชื้นพออากาศดี ความยาวของอายุของเกสรก็จะยาวขึ้น แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดสภาวะร้อนแห้งแล้ง การขาดแคลนน้ำ อัตราการมีชีวิตของเกสรตัวผู้ก็จะเร็ว คือ เสื่อมเร็วตายเร็วก็ลงไปอีก ตัวเมียก็จะฝ่อเร็ว เราจะเห็นได้เลยครับว่าเงาะที่ขาดน้ำเนี่ยในช่วงผสมเกสรเขาจะฝ่อแห้งติดกิ่งเลยเหมือนกับลำไยเช่นเดียวกัน ทีนี้ประการที่สามในเรื่องของกระบวนการผสมเกสรคือการถ่ายละอองเนี่ยเราก็ต้องมีละอองเกสรตัวผู้ ทีนี้ในการที่ตัวผู้จะมานั้นก็ต้องมาจากโดยธรรมชาติจากอะไรลมแมลงหรือคนเรานำพาหรือการจัดการเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับ เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจว่าในเมื่อสภาพปัจจุบันแมลงไม่มี เราก็ต้องอาศัยลมลมไม่มีเราก็ต้องอาศัยคนหรืออาศัยแรงงานการบริหารการจัดการ ลมไม่มีเราก็เป่าลม ถ้าเรายังไม่มีอีกเราก็ต้องเอาเกสรตัวผู้มาให้เกิดการแตกตัวการฟุ้งกระจาย ในช่วงเวลาที่เขามีการผสมเกสรเพราะฉะนั้นในส่วนของประเด็นตรงนี้ ก็คือสิ่งที่เราต้องเข้าไปเรียนรู้บางครั้งเนี่ย หากเราจะรอธรรมชาติอย่างเดียวความสมบูรณ์ในกระบวนการผสมเกสรก็จะไม่เกิดขึ้น เราก็ต้องมีเทคนิคในการใช้ปัจจัยปัจจัยไปบำรุงดอกปัจจัยให้เกสรแข็งแรงซึ่งมีในกลุ่มของสารสกัดสาหร่ายพลังงานในลูกของกรดอะมิโนมีธาตุแคลเซียมโบรอนและธาตุโบรอนเดียว ที่เป็นตัวแปรสำคัญ amino acid แล้วก็ในส่วนของอะโทนิกซึ่งจะมีส่วนทั้งไปช่วยกระตุ้นเซลล์และก็มีกลิ่นในการเรียกแมลง เพราะฉะนั้นปัจจัยนั้นก็จะเป็นด้านของเทคนิคที่เราจะต้องนำมาใช้ เพราะฉะนั้นถ้าหากความสัมพันธ์ตรงนี้ครบถ้วนการปฏิสนธิคือกับกระบวนการผสมเกสรก็จะสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าในสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย บางอย่างมันขาดไปมันก็จะกลายเป็นเรื่องของการไม่ได้รับการผสมเกสรก็จะกลายเป็นเงาะขี้คอกซึ่งเราก็ทราบกันดีนะครับว่าเงาะเป็นลักษณะลูกหมากคู่โตไปก็ไม่มีเนื้อแล้วก็ถ้าหากมันจะฝืนต่อไปอีกมันก็จะกลายเป็นเงาะแบนเป็นเงาะกระเป๋าส่วนในด้านของตัวเกสรตัวผู้ ตรงนี้นะครับนอกจากเรามีส่วนของเกสรตัวผู้คือต้นตัวผู้โดยธรรมชาติเราก็ยังมีความรู้มีความเข้าใจนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนเพศการเปลี่ยนเพศของดอกตัวผู้นั้นก็คือการใช้ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ หรือ Naphthalic Acid ซึ่งในเทคนิคก็มีทั้งการพ่นเฉพาะช่อนะครับการพ่นรวมการพ่นเป็นตารางไขว้หรือการไปทากิ่งเขาก็จะทำให้ดอก ธรรมชาติของเงาะ เป็นตัวผู้และเราก็จะใช้กระบวนการตัวผู้เหล่านี้มาเข้าสู่กระบวนการผสมเกสร ซึ่งตรงนี้แหละครับก็เป็นอีกหลักการสำคัญอีกหลักการหนึ่งถามว่าถ้าไม่มีตัวผู้เราก็จะปล่อยธรรมชาติโอกาสตรงนี้ผมเรียนเลยนะครับว่าคือทรัพยากรทางธรรมชาติเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วเราคงไปหวังในเรื่องธรรมชาติไม่ได้ผลผลิตก็จะหายไปกว่าครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้จึงนับเป็นปัจจัยสำคัญการสร้างเกสรตัวผู้การสร้างละอองตัวผู้และการถ่ายละออง ตรงนี้แหละครับที่จะแก้ปัญหาได้ทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตฮอร์โมน เอ็น เอ เอ นั้นเป็นเรื่องของการเปลี่ยนเพศซึ่งรายละเอียดนั้นผมจะไปคุยในเรื่องของการเปลี่ยนเพศโดยตรง แต่เราก็อธิบายไว้ให้เห็นว่าในการเปลี่ยนเพศ ของช่อดอกเงาะนั้นก็เพื่อที่จะต้องการสร้างเกสรตัวผู้ จริงๆแล้วในดอกของเงาะนั้นเขามีทั้งเกสรตัวผู้ตัวเมียแต่ว่า ด้วยเหตุว่าเกสรตัวผู้เมื่อบานแล้วจะโรยก่อนก่อนที่ตัวเมียจะพร้อมรับผสม แล้วยิ่งถ้าหากว่าในสภาวะที่ลมแรงอากาศหนาวเย็นพืชขาดน้ำเกสรจะฝ่อแห้งและก็ อย่างรวดเร็ว จะทำให้ไม่เกิดกระบวนการผสมเกสรเพราะฉะนั้นในการสร้างดอกตัวผู้เราก็สามารถที่จะทำได้ด้วยฮอร์โมน เอ็น เอ เอ ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ นั้น ในปัจจุบันนะครับก็ยังสามารถขึ้นทะเบียนและก็มีจำหน่ายแล้ว เราก็จะมีกระบวนการทำได้หลายวิธีอย่างเช่นการทำยอดตัวผู้การไปทาที่ยอดเงาะการพ่นในลักษณะล้างช่อดอกการพ่นเป็นตารางลูกหมากหมากลุก ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังกันภายหลังแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราจะต้องสร้างดอกตัวผู้ ขึ้นมาเพื่อที่จะให้กระบวนการผสมเกสรนั้นสมบูรณ์แบบขึ้น ซึ่งเงาะเองจะทำการผสมเกสรตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้าไปจนถึงสิบเอ็ดโมงเช้าโดยประมาณ คือเป็นอันว่าเขาผสมช่วงเช้า และกระบวนการผสมเกสรเหล่านี้ เกสรตัวผู้จะมีชีวิตอยู่ได้แค่ไม่เกินสี่ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะช่วยให้เกิดกระบวนการผสมเกสรก็ต้องปฏิบัติแค่ช่วงเช้าเท่านั้นและหลักการที่สำคัญนะครับคือเราต้องคำนวณหรือประเมินให้ดีว่าหลังจากที่เราทำการเปลี่ยนเพศแล้วเนี่ย ยอดที่เราทำการเปลี่ยนเพศก็จะต้องเป็นดอกบานที่เป็นตัวผู้และในจังหวะที่เขาดอกบานเป็นตัวผู้ก็จะต้องไปสัมพันธ์กับกรณีของดอกสมบูรณ์เพศที่กำลังบานในแปลง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำการเปลี่ยนเพศส่วนใหญ่เราจะทำเฉพาะยอดที่เริ่มบาน เริ่มมีการบานของดอก เราจึงจะไปทำตรงนั้นไม่ใช่ว่าเป็นช่อดอกแล้วเราจะไปทำเพราะว่าบางครั้งตัวผู้หมดตัวเมียยังไม่พร้อม เราต้องมีการคำนวณที่แม่นยำตรงนี้ด้วยอีกเป็นส่วนขององค์ประกอบ รายละเอียดการทำตรงนี้นะครับผมจะนำเสนอต่อไปภายหลังแต่ให้ท่านเข้าใจหลักการตรงนี้ว่าการผสมเกสรอยู่ในช่วงเช้า แล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนเพศก็ต้องให้มีความสัมพันธ์กัน ตัวองค์ประกอบที่จะทำให้ดอกสมบูรณ์ก็จะเป็นเรื่องของแคลเซียมโบรอน amino acid อะโทนิก กระบวนการในการที่จะทำให้เงาะติดดีนอกจากส่วนตรงนี้แล้วก็จะไปสู่ขั้นตอนที่สาม ขั้นตอนที่สามก็คือเรื่องของกระบวนการถ่ายละอองเกสร การถ่ายละอองเกสรนั้นเป็นเรื่องของธรรมชาติเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับในขั้นตอนที่สามมีลม ลมพัดก็จะพาเอาแมลงไปอ่าโทษนะครับเอาละอองเกสรตัวผู้ฟุ้งกระจาย เพราะฉะนั้น เวลาที่เราจะใช้ประโยชน์จากลมล่ะ เราทำกันมาตั้งแต่ในอดีต ก็คือกรณีของการเอาเกสรตัวผู้ไป มัดไม้เอาไปเกาะ หรือเอาไปวางไว้ในตำแหน่งสูง เพื่อให้ดอกที่เขาบาน แล้วเขาก็โรยตามกระแสลมลงมา แล้วเขาก็จะมาผ่านกระบวนการผสมเกสรกับ เงาะที่อยู่ด้านล่าง อันนี้คือการใช้ลม ในกรณีถ้าท่านมีเครื่อง Airbus หรือ Air Shear เราก็ยังคงสามารถที่จะนำเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับในการเป่า อย่างทุเรียนเนี่ยเราก็ใช้ในช่วง หนึ่งถึงสาม ทุ่ม แต่ถ้าเงาะก็ต้องประมาณ เก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงเช้าโดยประมาณ ส่วนต่อมาครับในเรื่องของแมลง แมลงก็คือในเรื่องของแมงวัน ในเรื่องของชันโรง ในเรื่องของผึ้ง แมลงเหล่านี้ ตัวสำคัญนะครับคืออะโทนิก อะโทนิกจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะมีกลิ่นในการเรียกผึ้ง ส่วนของถ้าเป็นแมลงวัน เราก็จะต้องสั่ง ส่วนใหญ่ท่านจำได้นะครับว่าขี้ไก่ เวลาที่เราเอาขี้ไก่มาใส่ในสวน เราก็จะเรียกแมลงวันเข้าสวน ในส่วนของสมัยก่อนที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเราไปดูเรื่องของการทำชมพู่ หรือเขาก็จะใช้ปลา หรือใช้ปลาเน่าปลาหมักใส่ในกระป๋อง แล้วก็เอาไปแขวนเพื่อเรียกแมลง ของเรามีกลุ่มเลี้ยงชันโรงก็จะได้ประโยชน์อย่างมากทีเดียวกับในส่วนของเงาะ อันนี้คืออาศัยแมลง ส่วนต่อมา ใช้คนเราครับเป็นตัวนำพา นั่นหมายความว่าการเอาดอกตัวผู้ไปเกาะ หรือการเอาดอกตัวผู้มาขยำน้ำแล้วทำการพ่นเป็นละออง เพื่อที่จะส่งไปตามเป้าหมาย กรณีนี้เราใช้กรณีสุดท้ายหมายถึงว่าเป็นดอกบานชุดใหญ่ แล้วเราจึงจะปฏิบัติ ถ้าเป็นการบานในระยะแรกเราจะไม่ทำ ต้องเข้าใจนะครับ การเอาดอกตัวผู้มาขยำน้ำแล้วพ่นนั้น จะทำในกรณีสุดท้ายที่เป็นดอกบานชุดใหญ่เท่านั้น อันนี้ก็คือขั้นตอนของการถ่ายละอองเกสร ซึ่งมันเป็นผลสำคัญเช่นเดียวกัน ที่จะทำให้อัตราการติดของเงาะดีหรือไม่ดี แต่ทั้งนี้นั้นก็จะต้องไปดูในส่วนของกระบวนการจัดการในกระบวนการอีกกระบวนการหนึ่งคือกระบวนการเปลี่ยนเพศ นั่นก็คือการทำดอกตัวผู้ที่จะให้มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นและกระบวนการผสมเกสรดีขึ้น เราก็ต้องมาติดตามขั้นตอนตรงนี้กันต่อไป สำหรับประเด็นสาระความรู้ในเรื่องของเงาะในวันนี้ที่เราจะนำเสนอนะครับ ก็คงเป็นประเด็นในเรื่องของ การส่งเสริมให้เงาะนั้น สามารถที่จะติดผลได้ดี ถ้าเราจะพูดถึงการทำเงาะส่วนใหญ่แล้วก็คงเป็นเรื่องของการ ผสมเกสร ในการผสมเกสรนั้นเราก็จะนึกถึงการเปลี่ยนเพศหมายความว่าเปลี่ยนเพศจากดอก สมบูรณ์เพศให้กลายเป็นดอกตัวผู้ ซึ่ง ตรงนั้นเป็นสิ่งที่เราก็ปฏิบัติกันมาโดยจะมีวิธีการหรือขั้นตอนการปฏิบัติที่อาจจะแตกต่างกันไปและก็มีหลากหลายวิธี ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามฟังกันในช่วงของวันนี้ แต่ก่อนอื่นครับผมต้องแบ่งออกการจัดการเนี่ยออกเป็นสองช่วงนะครับช่วงที่หนึ่งก็คือช่วงของการเตรียมช่อดอก การเตรียมช่อดอกหมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าเราจะต้องให้ช่อดอกของเงาะนั้นเขามีความสมบูรณ์ อยู่ในระดับที่พอดี ถ้าเราจะพูดกันง่ายๆก็คือทำให้ดอกสมบูรณ์ก่อนแล้วกันพอดอกสมบูรณ์เสร็จแล้วเราก็จะไปสู่ขั้นตอนที่สองก็คือเรื่องของการเปลี่ยนเพศการช่วยผสมเกสร นั่นเป็นขั้นตอนที่สอง เรามาดูในส่วนของขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ผมเรียนว่าจากงานศึกษาวิจัยของอาจารย์วันธนีชุ่มจิต ซึ่งสมัยนั้นท่านก็ยังทำงานอยู่ที่ศูนย์วิจัย หรือสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หกก็ได้มีการศึกษาส่วนหนึ่งว่า ถ้าเรามีการให้อาหารจะเป็นกลุ่มสาหร่ายกลุ่มพลังงานในรูปของกรดอะมิโนหรือกลุ่มสารอาหารต่างๆอย่างเช่นตัวเทรนเนอร์ ฉีดไปในระยะช่อดอกสะเดา พบว่าจะมี คุณสมบัติที่จะทำให้ดอกนั้นมีความสมบูรณ์แล้วก็มีโอกาสติดผลได้ดีกว่ากรณีที่เราไม่ได้ปฏิบัติคือสมัยนั้นการทำงานวิจัยเนี่ยจะไม่ต้องการใช้เปลี่ยนเพศครับให้ผสมเอง ซึ่งก็พบข้อมูลตรงนี้ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้น เราเองในฐานะที่เราเป็นชาวสวนเราก็ต้องฟังผมก็อยากจะให้ท่านใช้ปัจจัยเหล่านี้อย่างเช่นสาหร่ายพลังงานเนื้อของกรดอะมิโนหรือสารอาหารต่างๆอย่างเช่นจะเป็นเทรนเนอร์ของเทคโนคอปหรือจะเป็นทรานซิสของแอปพลายเคม ประเด็นตรงนี้ เราก็จะฉีดบำรุงไปนั่นคือส่วนที่หนึ่งเพื่อให้เขามีความสมบูรณ์ส่วนที่สองครับ การบริหารจัดการน้ำของเรานั้นจะต้องแม่นยำ เราต้องเข้าใจในวัตถุประสงค์เป้าหมาย ผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเรามีสภาพเงาะที่สมบูรณ์มีปริมาณใบที่มากมีความหนาแน่นและเราต้องการทำเงาะช่อตรงนั้นเราถึงจะพยายามส่งน้ำกระทุ้งน้ำเพื่อให้ช่อดอกนั้นเขาพุ่งยาวออกไปเต็มที่ จนถึงจุดที่เราต้องการ หลังจากนั้นเราก็จะถอยน้ำกลับ เพื่อเตือนให้เขารู้ตัวเพื่อเข้าสู่กระบวนการดอกบาน อันนี้คือกรณีที่เราต้องการทำเงาะช่อหรือทำเงาะช่อยาว แต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าในเงาะช่อยาวนั้น โอกาสผิดพลาดหรือโอกาสติด สมบูรณ์แบบเนี่ยค่อนข้างจะน้อยหรือยากกว่ากรณีเงาะช่อสั้น ในส่วนของเงาะช่อสั้นนั้นเราก็จะมาเหมาะสมกับการใช้ สภาพเงาะที่มีความสมบูรณ์ในทางใบไม่มากนัก ก็เรียกว่ามีระดับความสมบูรณ์ปานกลาง ยิ่งถ้าเรามีเงาะที่มีใบคุณภาพใบต่ำเรายิ่งต้องทำช่อเงาะสั้น ทำไมก็เพราะเหตุว่าความสัมพันธ์ระหว่างการติดผลกับใบเขามีความสัมพันธ์กันอย่างยิ่งในไม้ผล ในไม้ผลทุกชนิดด้วย ดังนั้นผมก็นำเรียนว่าถ้าเรามีคุณภาพใบที่ต่ำหรือปานกลางเราก็หันมาทำเงาะช่อสั้น ซึ่งเงาะช่อสั้นก็จะมีโอกาสติดผลได้ดีกว่าได้ง่ายกว่า ส่วนต่อมา ในระดับของการบริหารจัดการเสร็จ เราจะถึงช่วงดอกบานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ แล้วก็การใช้ปัจจัยในเรื่องของการส่งเสริม ถ้าหากว่าเราจะไปพูดถึงอย่างกรณีทุเรียน เราจะมีระยะเวลาหนึ่งนะครับในเรื่องของการจัดการน้ำแบบถูกต้องก็คือพอดอกเริ่มเข้าหัวกำไลดอกหอมเราก็จะขึ้นน้ำหนึ่งครั้งเพื่อดันให้ดอกแตก และหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้เขาบาน เงาะ เงาะของเรานั้นนะครับในหลักการในช่วงที่เรากระทุ้งส่งช่อเราจะส่งไปให้ได้ความยาวในระดับที่เราต้องการ แต่พอถึงในจุดที่เราต้องการแล้ว เราก็จะต้องถอยน้ำกลับแต่ไม่ใช่ว่าไม่ให้นะครับเราก็จะต้องให้ในระดับที่มีความสม่ำเสมอ ต้องเข้าใจอยู่เรื่องหนึ่งว่าเกสรของดอกเงาะนั้น ถ้าเขาได้รับน้ำน้อยเขาจะฝ่อแห้ง แล้วก็ร่วงโรยอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในช่วงวันที่ดอกบาน ถ้ามีความชื้นไม่พอเขาจะฝ่อแห้งและโรยอย่างรวดเร็วเหมือนกับดอกลำไย เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือต้องให้น้ำสม่ำเสมอ ซึ่งในการสม่ำเสมอนี้เราก็ไม่ได้ให้มากนะครับสรุปก็คือให้ดินชื้นอยู่ตลอดเป็นเพียงพอ นั่นคือการจัดการในเรื่องของน้ำ ส่วนในลักษณะของการที่เราจะดำเนินการเพื่อให้กระบวนการผสมเกสรนั้นดี เราก็ต้องเข้าใจว่า ในช่วงระยะตั้งช่อดอกเราบำรุงดอกมาสมบูรณ์เพียงพอแล้วพอมาถึงระยะนี้ เราก็จะต้องเข้าสู่ขบวนการช่วยในเรื่องของการผสมเกสร ก็เรื่องของการที่จะเอาตองตัวผู้ไปผสมกับตัวเมีย แต่เนื่องจากว่าเราไม่มีดอกตัวผู้ ดังนั้นเราก็จะต้องไปทำการผลิตดอกตัวผู้ขึ้นมา ซึ่งปัจจัยที่เราใช้กันอยู่นั้นก็คือตัวฮอร์โมน เอ็น เอ เอ หรือ Naphthalic Acid ในขบวนการที่เราพบ เราใช้กันอยู่ ถ้าจะพูดถึงวิธีปฏิบัติโดยรวมส่วนใหญ่แล้ว ผมจะนำเสนอเลยนะครับโดยรวมส่วนใหญ่แล้วท่านก็จะทำการใช้วิธี ฉีดไปที่ยอดของช่อดอกเงาะที่เด่นๆ อาจจะเป็น ตารางเมตรหนึ่งต่อหนึ่งช่อหรืออาจจะเป็นไปตามลักษณะลักษณะช่อเด่นๆรอบทรงพุ่มโดยในส่วนของการใช้สาร ที่เป็นฮอร์โมน เอ็น เอ เอ อย่างเช่นตัวฟราวสามหรือจะเป็นแพนโนฟิกหรือออกซินก็ตาม อัตราที่ใช้เรามักจะใช้ดังนี้ ถ้าในกรณีที่สภาวะอากาศหนาวเย็น ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ จะใช้ในอัตรา หนึ่ง ซีซี ต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร เท่ากับว่าน้ำ ห้า ลิตร จะใช้ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ ห้า ซีซี ถ้าในสภาวะอากาศปกติ อากาศปกติก็คือมีอากาศที่ร้อนชื้น อัตราการใช้ก็จะลดลงมาเป็นการใช้ฮอร์โมน เอ็น เอ เอ ที่อัตรา สี่ ซีซี ต่อน้ำ ห้า ลิตร ถ้าในสภาวะอากาศที่ร้อนจัดมีความแห้งแล้ง อัตราการใช้ตัวฮอร์โมนเหล่านี้ก็อาจจะลดลงเหลือแค่ สาม ซีซีครึ่ง ต่อน้ำ ห้า ลิตร นั่นเป็นประเด็นนะครับที่เป็นอัตราที่ใช้ โดยในลักษณะของการฉีดนั้น ส่วนใหญ่เราจะดำเนินการฉีดดังนี้ เมื่อเราเริ่มพบเห็นว่าเงาะเริ่มที่จะมีการตั้งช่อ แล้วใกล้จะบานหรือเริ่มมีการบานเล็กน้อย เราจึงจะเริ่มทำการฉีดเฉพาะช่อเด่นๆช่อเอก อาจจะเป็นสองตารางเมตรหรือหนึ่งตารางเมตรต่อหนึ่งช่อก็แล้วแต่ แต่เราจะฉีดเฉพาะช่อที่เริ่ม ตั้งช่อสะเดากำลังเริ่มบาน ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์กันในระหว่าง พอเราฉีดไปแล้วสามวัน ช่อที่เราฉีดนั้น มันก็จะเปลี่ยนเพศออกมากลายเป็นดอกตัวผู้ ซึ่งก็จะไปตรงกับช่อดอกเงาะด้านข้างๆทั่วไป ซึ่งบานออกมาเป็นดอกสมบูรณ์เพศ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหา ทีนี้ประเด็นอยากจะย้ำในช่วงท้ายรายการนะครับว่าถ้าท่านฟังสาระตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นเรื่องของวิชาการบวกกับเทคนิคการบริหารจัดการ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเข้าไปทำความเข้าใจศึกษาเรียนรู้ เราจะเห็นผลตอบแทนออกมาอย่างชัดเจน ผมเรียนนะครับว่าในเรื่องของปัญหาที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้เนี่ย เราต้องยอมรับประเด็นปัจจัยที่พี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็สรุปคือวิเคราะห์ครับว่ามันเป็นเรื่องของดินฟ้าอากาศถูกต้องครับ นั่นคือส่วนหนึ่ง เรื่องของความสมบูรณ์ เรื่องของพืช ไม่พัฒนาไม่เจริญเติบโตก็ถูกต้องอีก แต่ถ้าหากว่าเราจะไปสรุปประเด็นตรงนั้นอย่างเดียวแล้วเราไม่หาแนวทางป้องกันหรือแก้ไข มันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะประสบความสำเร็จ ดังนั้นผมก็เลยต้องเอาเรื่องนี้มานำเรียนให้เห็นภาพนะครับ โดยให้เห็นภาพที่ชัดเจนว่าในส่วนของการดูแลการบริหารจัดการนั้น เรายังสามารถที่จะเข้าไปดูแลควบคุมรวมถึงส่งเสริมให้เขาเจริญเติบโตได้ มีการพัฒนามีการเจริญเติบโตเสร็จกระบวนการผสมเกสร ในเมื่อธรรมชาติไม่เอื้อเราก็ต้องหาปัจจัยไปเสริม ปัจจัยอย่างเดียวไม่พอเราก็ต้องเอาเทคนิคเข้าไปใส่ แล้วก็จะทำให้กระบวนการผสมเกสรนั้นดีขึ้น ไม่ใช่แค่นั้นครับ บางอย่างบางเรื่อง เราก็อย่าจำเป็นสูตร สมัยก่อนเนี่ย เราไม่ต้องให้น้ำ เพราะว่า ดินทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ ทุกวันนี้ พอแค่ฝนไม่ตกวันเดียวก็ร้อนแห้งแล้งแล้ว เพราะฉะนั้นเกสรเองการบริหารจัดการการให้น้ำการควบคุมความชื้น ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราจะต้องเข้ามาดูแลจัดการ ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นสาระสำคัญอีกส่วนหนึ่งที่เรานั้นจะต้องเข้าใจแล้วก็เข้าไปจัดการ เราก็จะประสบความสำเร็จได้ในส่วนของกระบวนการตรงนี้ และเมื่อถึงเวลาที่ในฤดูกาลหน้าผมก็จะเอาเรื่องนี้มาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพได้เข้าใจได้ถึงได้ถึงเทคนิคและการจัดการ
สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลง
พบกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้ ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ